วิธีทำสมาธิตามแบบหลวงปู่มั่น ถ่ายทอดโดยหลวงตามหาบัว การนั่งสมาธิภาวนาซึ่งเป็นหลักสำคัญสำหรับผู้เริ่มต้นฝึกฝน เพราะไม่ว่าจะเป็นงานแขนงไหนชนิดใด ก็ต้องมีแบบแผน เป็นแนวทางให้เดินตามการภาวนาก็เช่นเดียวกันต้องมีหลักมีเกณฑ์ เป็นที่ยึดถือ หลวงปู่มั่นท่านสอนไว้ชัดเจนว่า ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายวางไว้บนตักหรือบนเพลาตั้งกายให้ตรงในระดับธรรมดา ไม่ก้มนัก ไม่เงยนัก อย่าให้เอียงซ้าย หรือเอียงขวา จนผิดจากความสมดุลและสำคัญที่สุดอย่ากดหรือเกร็งอวัยวะส่วนใด เพราะนั่นคือการบังคับกายให้ลำบากโดยไม่จำเป็น เมื่อเรานั่งได้ถูกท่าตามหลักแล้ว ให้ “ปล่อยกาย” ทิ้งทุกอย่างไว้ตามธรรมดา จากนั้นให้หันมาทำหน้าที่ทางจิต ด้วยความสนใจเต็มกำลังอย่ากังวลกับท่าทางอย่าห่วงว่าจะเอนไปมาหรือเปลี่ยนท่านั่ง เพราะหากมัวแต่ห่วงทางกาย จิตจะไม่เป็นสมาธิภาวนาจะไม่ราบรื่นทางที่ถูกคือ ตั้งหน้าทำงานภายในใจไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาที่จะออกจากสมาธิ ขั้นตอนเริ่มต้นของการภาวนาจึงต้องดึงจิตให้รับรู้เฉพาะหน้าที่ในขณะนั้น ซึ่งเรียกว่าปัจจุบันธรรม เพราะช่วงเวลานี้แหละ เป็นเวลาที่ดีที่สุด ในการรู้ความคิดรู้ความเคลื่อนไหวของจิตทั้งดีทั้งชั่ว การตั้งจิตให้อยู่เฉพาะหน้าต้องใช้สติคือความระลึกรู้ที่คอยเตือนใจตนเองว่า ตอนนี้เรากำลังทำงานภายในนะอย่าส่งจิตออกไปข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตอนาคตความดีความชั่วถ้ามันนอกเหนือจากงานภาวนาก็อย่าไปตามมัน จิตนั้นโดยธรรมชาติแล้วเป็นผู้รู้ก็จริง แต่ยังไม่มีความแยบคายไม่รู้จักใคร่ครวญไม่รู้จักแยกแยะผิดถูกดีชั่วด้วยตัวเอง จึงต้องมีตัวช่วยสำคัญคือสติและปัญญา มาควบคุมดูแลให้จิตไม่หลุดลอยไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อสติปัญญาเข้ามาร่วมมือกันอย่างมั่นคงแล้ว สมาธิย่อมเกิดขึ้นอย่างแท้จริงเป็นสัมมาสมาธิที่ควรค่าแก่การเข้าถึงในช่วงเวลานั้น การบริกรรมภาวนาด้วยธรรมบทใดก็ขอให้เลือกตามจริตนิสัยของตนเองไม่จำเป็นต้องฝืน หากบทไหนภาวนาแล้วจิตสบายใจก็ให้ใช้บทนั้นบริกรรมต่อไปเรื่อยๆอย่างที่เคยกล่าวมาแล้ว วิธีการบริกรรมภาวนา การบริกรรมภาวนาก็คือการน้อมจิตให้แนบแน่นกับคำภาวนาใดคำหนึ่งที่เราชอบ จะเป็นพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้ทั้งนั้น โดยเริ่มต้นนึกภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆให้ครบจบก่อน เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยจากนั้น ค่อยเลือกบทใดบทหนึ่งตามจริตนิสัยเช่นพุทโธอานาปานสติอติตโจหรือธรรมบทอื่นๆ ที่ใจเราถนัดแล้วบริกรรมไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมีสติ เหตุที่ท่านสอนให้ใช้คำบริกรรมกำกับใจก็เพื่อให้มีหลักยึดในเวลาที่ใจต้องการความสงบ เพราะใจนั้นเป็นสิ่งที่ละเอียดนักและยังไม่อาจพึ่งตนเองได้โดยสมบูรณ์เหมือนจิต